วัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางบ้านทุกผู้ทุกคนแหละครับ
อ้าวสวัสดีครับอ้าวมามามา
ครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ครับมีเมนูเด็ดครับพี่น้องนี่ เหมือนเดิมครับ
มันคือ
ก้อยครับ
อืม
มื้อนี้สิก้อยแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวแซ่บๆครับพี่น้องมาซอยจุกินข้าวเคียงแซ่บๆจังซี่แหละพี่น้อง
ลองดู
จุเนื้อสดๆครับเบิ่งคุณเดี๋ยวให้เบิ่งเบิ่งแก้วครับป๊าดโถพี่น้องเบิ่งแหน่
แจ่วขม
แก้วขมไหม
แจ่วขมครับอืม
โธ่
เอา
รายการขนาดเด้เบิ่งเนื้อรส เดี๋ยวจุซะก่อน นี่
น้ำลายไหล
ได้ไหลแล้วครับ สิงโตสิงโตจะคำรามแล้วครับพี่น้อง
อาหารสิงโต
อาหารสิงโตครับโอ้ยตับไหม โอ้ยขนาดเดี๋ยววะ เอาเปิดตับก่อนเด้อพี่น้องมันเด้อ
เปิบเปิบเปิบ
ตับไหม อ๋อตัว
อาหารสิงโตคือว่าละ
อลังการนะ
เดี๋ยว
อือ อุ้ย สีคุณลอยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม จัดไป อืม ตอนนี้อะไรก็เป็นตะยันนะ อ่ะถ้าเคืองให้เขาเลย
อืมเอาเครื่องเครื่องเลย
เออ อ่ะตับหวานก่อนเด้อพี่น้องตับหวานครับตับหวานเด้อนี่
อ๋อตับหวาน
อ่าถูกน้ำแม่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 
เอา
คำมันกันนะ
เดี๋ยว
อุ้ยนี่
อืม
อ่าถูก
เอาจัด อืมเป็นไง
อืม
มาเบิ่งดูบัดนี่ เอา เบิ่งดูบัดนี่ โอ้ย
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ขมลำเลย
อืม
นี่เป็นตับเนาะ
อืม
ซอยจุ
อืมพอแล้ว อืม
ดีมากนี่ครับเครื่องในต่อไปครับพี่น้องบัดนี้
อืม อืม ทดสอบ
อ๋อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เอา อันนี้คือ
สามสิบกีบคันแท้หน้า
อืม เออ
นี่
อืม
โอ้งามเนาะ ใหญ่ๆจักหน่อยเนี่ย
อืม เมื่อกี้ทดสอบ เดี๋ยวเรา
เอาพี่ สาม
เอาก่อนเอาเอา
โอ้ยกินอ่างคือเก่าล่ะพี่น้องนี่ คำใหญ่ๆหลดนี่
อ่า
อืม
เป็นไง
อืม
เอา
เหมือนเดิม
อืม อืม
อำลำหน่อยเนาะ มาทันดีป่ะ
เอา เอาอย่าเพิ่งมันขาดยัง
อืม อย่างนี้ตัวเนาะ
อ๋อ
เออสุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยว
เอาบาน
อ่า ที่เด็ดเลย
รายการต่อไปรายการต่อไป
ที่เด็ดครับที่เด็ด
อืม
เบ้ยเหนื่อยไหม
อืม
อืม
เมนูมื้อนี้มี
มี ก้อยครับแล้วก็ข้าวเหนียว
อ่า อืมกับต้มอำลำนิด
ต้มอำลำจักหน่อยนี่ ปาดเบิ่งหน่อยครับพี่น้องคุณ
ๆเอา
ตอน
อืมทดสอบ
ใส่จักหน่อยก่อนกันนะ ครับพี่น้อง
อ่าเลิกงานมาใหม่ๆนี่มาตำอันนี้จวดเลยบัดนี้ เป็นไง
อืม
เอามาดูบัดนี้ เนื้อสดๆนี่ อืม อ่า
สุดยอดนะครับพี่น้อง อาหารสิงโต เนาะ
อืม
ตรงนี้เราติจูไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องบัดนี้จักหน่อยกับเฮาตัดสิมา ซอยก้อยซอยลาบกันเด้อครับบัดนี้ครับผม